ก็โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ YT Gaming นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราจะมาเล่นเกม เราโดนท้ามาจากเดี๋ยวผมขอบอกกันโดนท้ามาจาก Channel Comet TV นะครับผม ถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วย เดี๋ยววันนี้จะมาเล่นให้ดูกันนะครับผม โอเค มาเล่นสักสองด่านพอนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมมาเล่นสักสองด่านนะ หวังว่าผมก็จะมาเล่นให้ดูบ้างนะครับ นี่เพิ่งกระโหลดเสร็จนะ โอเค อันนี้ผมเข้าใจแล้วครับ อ๋อ กดอย่างนี้เลื่อนอย่างนี้เหรอ อ๋อ อย่างนี้ครับ อย่างเงี้ย เนี่ย แตะไปอย่างเงี้ยอ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่าให้มันตกอ่ะ เอ้ย เบรกเบรกเบรกโอเค ผ่านแล้วครับด่านแรกครับ กด no ครับ กดอันบนนะครับ เพื่อเล่นต่อไปนะ แล้วทั้งสามด่านก็พอมั้งนะ คลิปน่าจะไม่ยาวนะ เฮ้ย ไม่ได้เปิดไฟเว้ย โอเค ไปครับไปครับไปเลยไปเลยไปเลย เป็นที่อะไรที่ Amazing มากครับเฟ้อแล้วก็ลานผ่านไปเรื่อยๆครับเล่นนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมบอกเราจะเล่นแค่สองด่านพอนะครับ เพราะว่าผมโดนท้าอีกหนึ่งคลิปนะครับ เป็นเกมเหมือนกันนะก็ Channel Combat TV เหมือนเดิมนะ ผมโดนท้าอีกแล้ว โดนท้ามาสองคลิปแล้ว โอเคก็เป็นไงฮะ เกมมันก็สนุกพอไหมโอเค แล้วส่วนลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับผม ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันก่อนนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ของผมก็ต้องขอตัวลาก่อนครับบ๊ายบายครับ